นิกกี้
ดังถึงด้านในเลยนะ
นำไปถึงข้างในเลยตกใจ
ผมก็เลยว่าเอ้ยใครเป็นอะไรเนาะ
พี่นิกกินข้าวหรือยังพี่นิก
มาดู
กินข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้ยินเหรอลูก
กัปตันอะตกใจนึกว่ามีใครเป็นอะไรก็เลยออกมาดู
โอ้ยรักกัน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 
การที่เราจะ
โอ้ยจะหอมดากหอม
เป็นอะไรที่คอขาดบาดตาย
หางกันทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
อ๋อนี่คือช่วย
อ้าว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 โอ้โอ้โอ้รักกันรักกันรักกันอ้าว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 
แม่ถิ่นจำเงินมาแล้วค่ะแม่ถิ่น
อ่า
ไม่มีพริกให้ค่อยไปทำกับข้าวพริกก็ไม่มีพริกเต็มไปหมดข้างบ้านแล้ว
อ้าว
โอ้ย
อ้าว
เก็บตรงโน้นเลยนี่ได้มาแค่นี้
ไหนไปเก็บที่ไหน
ต้นของเราน่ะลูกเต็มไปหมดนะโอ้แม่ถิ่นเหนื่อยเลยเดินไปตั้ง1 กิโลนะ
ครับผม คุยด้วยอะไรไม่รู้ครับผมก็เลยออกมาดู
เอาอีกเหรอคะ
นึกว่ามีอะไรกัน
พอแล้วครับ
ฮะ
พอแล้วครับ
เนาะพอแล้วได้ยินแล้วนะคะ
ครับผมได้ยินแล้วครับ
เอาไปเลาะเลยนี่บ้านหลังนี้
ใกล้จะหมดแล้ว
ครับผม
เขาไม่อยู่ แล้วก็ไปบ้านแม่นกนะคะไปบ้านอะไรนะคะของ
ไปบ้านกกตูมนี่ก็หมดแล้วเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็ของแม่นกนี่ แม่นกเขาก็ซื้อนะ ก็เหลือน้อยแล้วลูก
จะหมดแล้วจะหมดแล
ตูม้นี่ก็หมดแล้วเนี่ย
ว เหลืออีกแค่4 กรัมก็หมดแล้วน่ะ
ยังค่ะ
ใครปล่อยข่าวเนาะ
ใครปล่อย โอ้นู่น
พี่เสือ
FC คะพรุ่งนี้ต้องขึ้น EP 4แล้วนะคะ
อ้าวแล้วกล้องทิ้งไว้ไหนอ่ะ
ลืมกล้อง ลืมกล้องลืมกล้อง
อ้าวเจ้าของช่องลืมกล้องตัวเองไว้ที่ไหน
นะฮะเอ้าโทรศัพท์ใครเนาะดังตะแนวตะแนวอยู่นั่นนะ
โอ้ย สวัสดีทุกท่านครับผมนะอยู่กับเสือพาไปไลฟ์ EP ที่ 2 และ EP ที่ 3 นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเข้ามาแล้วนะฮะขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณานะขอบคุณที่กดไลค์นะครับ
ขอบคุณนะคะคุณ
ท่านใดที่เพิ่งติดตามใหม่อย่าลืม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้
สั่นกระดิ่งเนาะนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมนะครับ
สั้นนะฮะ คุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคุณที่
ดัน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 
ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เสือพาไป70,000 sub นะฮะดันดันดัน70,000 sub ตอน9 โมงวันนี้มีรำนะครับผมนะพี่เสือจะมีรำเนาะ ท่านใดที่ อยากจะมาชมนะฮะตอนพี่เสือรำก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะนะมันจะได้เด้งมาหาท่านนะฮะตอนที่พี่เสือขึ้นไลฟ์นะครับผม
พรทิพย์นะคะคือจะทำบวชมานะคะ มาดามบุตรีสวัสดีค่ะแม่ดา
อ้าวดันดันช่องกกอกสเตชันให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ให้ถึง100ไลค์นะครับ คุณโสพลนะครับคุณจันตนาคุณสายยายครับ คุณแม่สายยายสวัสดีคุณทวันวันคุณจำเรียงคุณละมูลนะครับ
คุณดีเจ USA Hello Tiger นะฮะสวัสดีครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียวไม่ถึง15 วิเลย
ฮะ
ตกใจหมดเลย
อย่าตื่นเต้นเกินเหตุ อ้าววันนี้ทำไมไส้กรอกไม่
คุณสุนีพรหมช้างนะฮะสวัสดีครับ
โอ้ยไม่ได้
คุณแหม่มคล้ายโพธิ์ทองสวัสดีครับผมนะแอดน้อยสนุกสนานมากเลยค่ะตลาดน้อยมีของขายทุกอย่างคุณรัชดาพรคุณนิตยาช็อปนะฮะคุณ DGI ส่งหัวใจมานะครับผมคุณ JDNF นะฮะส่งหัวใจมาให้ครับผมคุณพรทิพย์มอร์นิ่งครับผม
คุณพรทิพา
คุณพรพิษส่งหัวใจมาให้คุณเพชรสมรส่งหัวใจมาให้คุณเดือนแรมส่งหัวใจมาให้คุณสสิมาคุณแม่ส้มเกลี้ยงนะฮะขอบคุณครับผมคุณหญิงใหญ่สวัสดีครับคุณสุชาดาช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยคุณกุหลาบนะฮะคุณรัชดาพรคุณแม่ส้มเกลี้ยงคุณณัฐพรนะฮะขอบคุณทุกท่านครับผม ตลาดน้อยคึกคักแต่เช้านะฮะอากาศหนาวนะฮะแม่ดาเมื่อคืนนอนที่ไหน แม่ดาเมื่อคืนนอนไหน
หลังตลาดนี่แหละค่ะ
เหรอไม่ได้กลับบ้าน เพราะอะไรครับ
ฝนตกมาติดฝน
มาบ้านเจ๊เขียวเหรอ
ค่ะ โอ้โหนอนหนาวขนาดเลยนะเมื่อคืนนี้น่ะ
ครับ
อืม
แม่บุญถินก็นอนด้วยเหรอ
แม่บุญถินนอนบ้านแม่คำใส
อ๋อ
เดี๋ยวจะทำน้ำอุ่นๆแจกนะ
ค่ะนี่
กินนะเป็นน้ำชาแดงมะนาว
อ๋อมี
ฉลองยอดขาย100แก้ว
รับฟรีได้เลย
ฉลองยอดขาย100แก้วเหรอ
ฟรีค่อยฟรีเอง
เออเจ้าพี่เอง
จ้า
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ฉลองยอดขาย100แก้ว
น้ำอุ่นๆนะคะเนาะ ร่างกายจะได้อบอุ่นนะคะ ดูผ้าห่มนะคะดูผ้าห่มหนาวขนาดหนักเลยนะคะ
ค่ะ
หนาวตั้งแต่
ยังไม่ถึง
2 วันแล้ว3 วันแล้วหนาว
ขายแข่งกัน